ศรรามเปิดหมดเปลือกเรื่องรัก เคลียร์ชัดเคยเป็นแฟนกบสุวนันท์หรือไม่ ชีวิตตอนนี้นอกจากตั้งใจทำงาน พระเอกดังหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดที่มีให้กับครอบครัว และลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องวีจิ ล่าสุดหนุ่มศรรามได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของแจ็คขอคุยของแจ็คแฟนฉัน ย้อนเล่ากลับไปในยุคที่หล่อที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเริ่มต้นเข้าวงการจากถ่ายโฆษณา เลยไปแตะตาช่องสาม ช่องเจ็ด ซึ่งตอนนั้นสองช่องนี้ก็แย่งพระเอกกัน ส่วนเรื่องราวของความรักไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้แต่อย่างใด เพราะมีแฟนทีละคน แฟนคนแรกเป็นคนนอกวงการ คบกันเจ็ดปีแล้วก็เลิก เพราะเขาไปเรียนต่อปริญญาเอกที่อเมริกา หลังจากนั้นก็มีแฟนอีกคนเป็นแอร์ คนนี้คบเจ็ดปีก็เลิกเช่นกัน แล้วก็มาคบสาวสวยมีตำแหน่งมีมงเจ็ดปี สุดท้ายก็เลิก จนได้มาเจอกับคุณแม่ของน้องวิจิ ส่วนประเด็นข่าวที่ว่าคบกับกบสุวนันท์นั้น ศรรามบอกว่าเปล่าเลยกบเป็นน้องรักของเราเลย ถามว่าอยากได้ผู้หญิงสไตล์ไหน ผมคิดคำถามนี้บ่อยมาก ถ้าไม่ใช่เขาจะเป็นวิจิไหม ถ้าไม่ใช่เขาแต่เป็นใครสักคนวิจิจะมาไหม จะใช่วิจิไหม ถ้าใช่วิจิยังไงก็ต้องเป็นวิจิ เพราะพี่รักวิจิมากใครที่มีหน้าที่ทำอะไรให้วิจิก็ทำไป ทั้งชีวิตวิจิพี่มีสิทธิ์ คุณแม่ของวิจิเขาก็มีหน้าที่ที่จะมาเจอกับวิจิมากินข้าวเท่านั้นเอง แล้วตอนนี้เปิดใจให้ใครหรือยัง ศรรามตอบทันควันว่าไม่ หรือถ้าจะเปิดเข้าได้กับผมคนเดียวพอไม่ต้องมารักลูกผม หรือมายุ่งยาก ก็เป็นแฟนกันธรรมดามีเส้นแบ่งตรงนี้ ซึ่งก็ยังไม่มีใครเข้ามามีแต่คน ดี เอ็ม มาเยอะมากเลย